สวัสดีค่ะ มากินข้าวด้วยกันเนาะวันนี้ วันนี้เรามีลาบหมูเนาะทุกคน โอ้ ตก ลาบหมู กับผัก พริก พริกแบบบ้านๆ เนาะ ภาษาเขมรเขาเรียกตีตรึงนะทุกคนนี่ เผ็ดมากพริกอันนี้นะ เผ็ดมากนะ พริกแบบบ้านๆ เนาะ มากินข้าวด้วยกันนะ อันนี้ลาบหมูเราไม่ได้ทำเผ็ดนะทุกคน เผื่อจันเจ้ากินด้วย ใส่หนังด้วย นี่นะทุกคน พริก ผัก พริก ลาบ มะเขือพวง หอมมากเลยนะเพื่อนๆ โหระพาด้วยเนาะ ใส่ใบโหระพา คนอื่นเขากินหมดแล้วนะ เหลือเราคนเดียวเนาะ แยกย้ายไปกันแล้วเนาะ น้องสาวก็ไปทำงาน พ่อก็ไปนา จันเจ้ากับลูกสาวไปโรงเรียนแล้ว เหลือคนเดียวแล้ว แซ่บมากทุกคน ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ติดเตาย่างไส้กรอกนะทุกคน หิวข้าวก่อน แต่ไส้กรอกวุ้นเส้นหมดแล้ว เหลือแต่หมูนะวันนี้ เดี๋ยวอาจจะไปเอาไส้กรอกตอนเย็น เดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อน ถ้าฝนตกอาจจะไม่ได้ไป อร่อยมาก ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามารับชม ที่มาให้กำลังใจเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ